เมนูหยังเชฟมื้อนี้
ผัดกบครับ กบนาครับ สูตรเชฟบ้านป่าครับ
มีแต่ไข่
กบแม่ไข่ครับ
ใต้มือฝนตก
แม่นครับ
เบิ่งครับ โอ้โห ใส่ได้นี่
ใส่ 3 ตัวโลครับ
กบเอาครับ
หันดากว่าดังก่อนมันอยู่นี่
เออ ตรงนั้นมันลำบาก อันนี้ก็คือมาอยู่ดอก
ใส่กะเพราอยู่บ่
เออ
โอเค ถือว่ามา
มาเขาบ่ได้ถามหาได้คนบ่กินเหล้านำหมู่ เขาถามหาแต่คนกินเหล้านำกัน
แรงมาก แรงมาก
โอ้ สูงคักแบบนี้ต้องทานสบายเลยล่ะ นั่นไปเลยเด้ มื้อนี้เขากันว่าให้คุณทอดผ้าก็ตั้งไฟอาลาเลย กำนัน
ผัดกบแม่ไข่
เห็นโทรบอกว่า
อยากกินนะผัดคนแม่ไข่
หมอขึ้นไปทอดผ้าแทนได้เด้อ
แม่ว่อนบ่
ใบกะเพราเลยนี่
กะเพราสดๆ จากสวน
อย่าลืมนะว่าโทรหา สส นั่น เดี๋ยวอาจจะเคลียร์ไปหาบ้านโพธิ์ทราย แต่บ้านโพธิ์ทรายของหาเราก็มาประสานกัน 100% จังไหน จังหวัดศรีสะเกษเขาว่าสิจัดบ่ได้ 1 วันนี้เขาสิได้บ่ ช่วงหนึ่งหมอไปอยู่
เวลาโซยฮานามิครับ
อึ่งฝนแรกครับ
กบกบกบ
โอ้กบว่ะ
กบฝนแรก
<laughs> กินอึ่งแล้วจะร้อนเลย
เต็มเต็มเลย คือเก่าครับกับทีมงานอบตหนองบัวครับ
อันนี้คือเป็น
ต่อยมา
เชฟส่วนตัวเลย
งานจ้าง
ประจำอบตมา
อบตมันเกิดกันใหม่ๆเนาะ แต่วันนั้นมาเป็นสมาชิกตอนนั้น
ทีมงานครับตักเขาแบบแซ่บ
สอบบรรจุได้
ก็ไปอยู่บัวน้อย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
บ่ได้เธออยู่บัวแล้วล่มก่อนหรือจังได
ไปท่านช่วงปลาย
อันนี้อิ่มแล้วครับตำสมม่วงกินเบิดนะ
อยู่ใกล้กว่านี้นะเธอใหญ่กลับมา
ขอเบิดเครื่องกอง
ต้มอึ่งเหลือแต่น้ำ
ไม่จอบเจ้าเนี่ยมาจอน
โอ้คาบ่งอสองเพียงคาบัตรสองเพียงเด้อไฟอยากกลับไป
อ๋อ
พวกเราคุณพาไปบังไฟเลยครับ
ตัวหาพอที่
โอ้ผม
มาเด้อกินเขา
ใช่จาน
พี่น้องเลย
โทรมาหันเบากันบ่ฮู้เรื่อง
แซ่บเกลือครับ
เชฟ
บ่ได้เอาเนี่ย
ส่วนตัวครับ
พี่ลึก
เอินได้ตลอดครับ
ก็แม่ผมบ่ได้
เชฟอบต
นั่นไหนจอน
เอินได้ตลอดครับ
เอา
ค่าของจ่ายเองมา
กำนี่
ไม่ว่าจะจบหรอก น่าจบหันไปหาน้า หนาคุณนี่ เธอก็อือแดงมาอยู่ โอ้ยว่างสันติสุข หมดไฟของว่าง
ขาดของเขาอยู่อร่อย
แซ่บไว้ ห้ามไข่ดูเลย
เออเบาดังๆแสบก็ว่าแสบกันว่าบ่แสบก็อย่าว่า
โอ้แซ่บละ
หอมหอมขึ้นดังเลย
เขาบอกรักไปแสบมันคอยบ่มา
อยู่วัดบ่
บ่ค่อยไป
บ่เห็นเด้อเนาะ นี่เด็กรถลงไปได้ไหม เออ
ถูจนกลับเราไป
เฮ็ดมันน่ะแม่มันบ่ผ่านนึงหั่น
ข้าหมาทอง ข้าหมาทอง
เมียนบ่
เมียนมันน่ะแม่
เจตุกไปบ่นั่นเจตุกหูนะบังไฟบางนี้เขาสิไปเฮ็ดหยัง
ตัวตึงอบตครับนี่ครับ ตัวนั้นแหละ
นี่ครับนี่ คู่แข่งครับสองคน
ตัวตึงตัวตึงตัวอึง
เขามันเป็นมันกระสอบมันยังบ่อิ่มเลยครับ
มามันหนึ่งเขาเทื่อละสองหัวเด้อกันสองคนมา คนละหัว
ฟังเสียง
ฟังเสียงอย่างดู
ลงสีบด
ลูกหินดี
ลูกยางดีแห้ง
ผมครับนี่ดี